สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกซอยผมออสพลีครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับก็ยืนอยู่ระหว่างบนถนนนะครับ กะลามพฤกษ์นะครับ ก็คือ อีกประมาณสัก200 ถึง 300 เมตรเนี่ยก็จะถึงแยกไฟแดง กำนันแม้นนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่บนถนนแห่งนี้อยู่นะครับก็ คือตอนเนี้ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยยามค่ำคืนเนี่ย ถนนโล่งนะครับไม่ค่อยมีรถ ส่วนใหญ่ผู้คนเนี่ยก็จะขับรถเนี่ย ใช้รถด้วยความเร็วสูง นะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะ หลับในก็ส่วนใหญ่เนี่ยถนนโล่งๆเนี่ยรถก็จะเหยียบด้วยความเร็วสูงนะครับวิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไปดูนะครับว่าเราไม่ควรขับขี่เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ถึงเราช้าเราก็ถึงที่นะครับเพราะว่าถ้าเกิด เราขี่เร็วเนี่ย เอาอาจจะเกิดอันตราย ได้นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ ขับรถด้วยความเร็วสูงแล้วเสียหลักมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะครับก็เราเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูนะครับว่ามีร่องรอยในการเฉี่ยวชนนะครับ ครับนี่ก็เป็นจุดนะครับจุดที่มีการร่องรอยในการเฉี่ยวชนนะครับดูนะครับก็ ดูจากขอบนะครับ ขอบเหล็กกั้นข้างถนนนะครับ ก็มีร่องรอยในการเฉี่ยวชนเกิดขึ้น นะครับดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับมีร่องรอยในการเฉี่ยวชนยาว เราเหยียดไปเลยนะครับตอนนี้ก็ยาวไปเลย นี่ครับ มีร่องรอยในการเฉี่ยวชน ยาวตลอดทางนะครับ นี่แสดงว่ามาเร็วมากครับ จนเหล็กอันแรกเนี่ยหมดไปนะครับก็อันที่สองเริ่ม อันที่สอง ดูอันที่สองนะครับ อันที่สองเหล็กอันที่สองนะครับ ที่โดนเฉี่ยวชน นะครับร่องรอยในการเฉี่ยวชนนะครับก็ ดูนะครับใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับถ้าเราประมาทนะครับ เราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับก็อยากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยครับ ขับรถไม่ควรประมาทนะครับถ้าเกิดว่าเราง่วง เราก็จอดหาที่จอดแล้วพักก่อนนะครับ ใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับถ้าเราประมาทนะครับ ก็ เราบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวเราอาจจะมีครอบครัวเรามีพ่อแม่พี่น้องเรามีลูกเต้าที่ต้องดูแลนะครับ เราไม่ควรที่จะ ขับเร็วนะครับเราขับช้าเราก็ถึงที่นะครับ ครับช่วงเตือนภัยสังคมนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับแล้วก็ไปเตือนจุดเสี่ยงจุดไหนนะครับ